ครับวันนี้ก็อยู่บ้านโหน่งเดี๋ยวจะพาลูกอีสานเนี่ยเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวร้านน้าผมเอง นี่นะครับของเขาก็ต้องมีทีเด็ดนะครับ
ทีเด็ด โปรตีกำลังซื้อให้เลย
พริกย่าง อันนี้ก็คือเสียบไม้ย่างให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้น้อยไปพี่หนุ่ม
ฮะ
<laughs> สุดยอดเอาไปไปลอง
บ้าเปล่า
เผ็ดมากพริกอยู่นี่ครับพอดีพอดี
โอ้โห แล้วจะน้อยได้ไงไป
ลูกจะกินด้วยลูกจะกินด้วยนะครับ
นี่นะครับก็ถึงแล้วใกล้ๆนี่เอง มา มาถึงก็ได้งานเลยนะครับก็เดี๋ยวจะทำคะน้าหมูกรอบ นี่นะครับ ใส่น้ำซุปลงไปนิดหน่อย โอเค แล้วเราก็ เร่งไฟ
โอ้ยชิมกันนะคู่นี้ครับรอดู น้ำหมูกรอบให้ชิมแบบสด
ใส่น้ำมัน โอ้ รุนแรงรุนแรง ถึงกระทะไป
ขอไปขอไป พอดีอร่อยครับเลย ไปเบาๆทันนะครับ
นี่นะครับมาไป จัดใส่จานคะน้าหมูกรอบ ที่ร้านก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ หมูน้ำตก เนื้อน้ำตกเนื้อจะเป็นเนื้อเปื่อย นี่ครับนี่นี่เนื้อเปื่อย นี่ หมดแล้วโอ้โหมีอีกครับในถุงนี่เพียบสั่งเป็นเล็กเปื่อยนะครับ ธรรมดาไม่ได้พิเศษ
เกี่ยวบ้านหนุ่ม
ใช่
แซ่บขนาดนี้
ก็น้ำนี่ใส่สมุนไพรประมาณยี่สิบแปดชนิด แต่ปัจจัยหลักๆก็คือผงชูรสใส่เยอะๆ ใช่ไหมครับ <laughs> นี่ครับลูกค้าเต็มร้านเลยครับเพิ่งจะออกไปเนี่ยครับโอ้รถจอดเต็มร้านเลย
ทานหอมนะครับ น้ำอ่ะ
ร้านก็ขายตามสั่งด้วย ผมอ่าผมว่างๆผมก็จะมาช่วยน้าเขาผัด ตามได้ เราก็จะได้ข้าวกินฟรี
<laughs> ใช่ครับ เอาครับเนื้อเปื่อยโอ้โห โอ้ยเอาคนๆแล้วอ่ะ ขายถ้วยเท่าไหร่ครับ
สี่สิบครับ
ถ้วยละสิบบาท
พิเศษห้าสิบ เส้นหมี่เส้นหมี่หมูน้ำตกนะครับ พริกก็เอานิดเดียวพอนะครับพอจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม
ครับผม
เราก็ไม่ได้บูวามนะครับอ่ะเดี๋ยวเพิ่มหน่อยก็ได้แหมจะหาว่าเด็กน้อย
นี่
อืมนิดเดียวพอ
น่าจะเผ็ดนะครับพี่ทางนี้
มาเออเผ็ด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 
พี่กินอะไรครับ
ปกติกินหมูผัดนะครับหมูผัด
โอ้โห อ่ะนั่ง
อ่ะมา แต่พริกบ้านเนี้ยเขาเผ็ดนะครับเป็นพริกผัด พริกป่นเนี่ยเขาเอาไปผัดน้ำมันอีกเผ็ดนะครับและนี่อะไรเนี่ย
แล้วก็มี เนี่ยผลไม้
เดี๋ยวผมขอเถอะแหมอยากจะพิสูจน์ว่ะ
จะเผ็ดขนาดไหนครับพี่
เออเพื่ออะไรเนี่ย
มาครับทีเด็ดนะครับ อีสานเขากินกับ
เหรอเฮ้ยมีกะปินี่
กะปิจิ้มกะปิครับผมทีเด็ดเลย
อ่า เดี๋ยวผมเอากะปิมาให้
พอคลุกเจียวอ่ะ
นี่นะครับก็ ดินแดนของเราก็ดังเรื่องกะปินะครับระยอง
โอ้โห
นี่ เขาต้องจิ้มน้ำพริกไม่ใช่เหรอ
จิ้มกับพริก
แล้วไงต่อเนี่ย
จิ้มเลย
ทำไมต้องสั่นขนาดนั้นวะเนี่ยโอ้โห
เมื่อคืนพี่พลาดหนัก
เหรอ
อืม
โอ้โหโอ้โห
ปึ๊บเค็มไหมพี่กะปิทางนี้
กลมกล่อมกลมกล่อม
กรอบนะครับ
แล้วไงต่อ
แล้วก็เราน่าจะ พร้อมกัน
เอ๊ะอะไรวะอ่ะอันนี้เดียวพอ อ่ะอ่ะเข้าปากเลยป่ะ
เข้าปากเลยครับ เป็นไงเผ็ดไหมครับหนึ่งลูก
อืมพริกจิ้มกะปิก็อร่อย
น่ะ ยอดเลยนะครับผม
อืม
มา
อืมเผ็ดนี่หว่า
ขอลุยเลยสองไม้หนึ่งคำไปเลยครับผม
อืม
น่าจะไม้ละสิบเม็ด
เผ็ดเผ็ดเผ็ดว่ะเฮ้ย
<laughs> ลุยครับผม
เออฮะ เอ้ยเฮ้ย โหเผ็ดเว้ย
มาแล้ว
อืม อืม เม็ดเดียวยังเผ็ดอ่ะ อยากกินกี่เม็ดเนี่ย หมดเลยเหรอ
มาเลยครับผม
สองไม้นะ เฮ้ย
หายไปกับตาครับผม
โอ้โห
หาไม่เนื้อเลย
บ้าไปแล้ว
อืม
นี่ขนาดเป็นผัดพริกป่นเขาเนี่ยหืมเผ็ด
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บมากครับผมฝีมือฝีมือสุดยอดเลย
อืม
แต่แถวนี้จะเป็นชามเล็กๆนะครับ
อ้าวทำถูก
เส้นก็จะเป็นแบบ
เส้นเขาใหญ่อยู่
ใหญ่ครับมันเป็นแบบเล็กอยู่แล้วมันจะหนามันจะใหญ่ขึ้นมาครับผม
เส้นเล็กแบบใหญ่ อ่า เอาพริกเพิ่มอีกไหม
อืม
แต่ว่าไม่มีแล้วนะย่างให้แล้วอะมีแต่พริกสดๆน่าจะพอเหอะโอ้โหนี่แกก็ปรุงดูแดงเผือกเลยนะครับ
แดงแล้วครับปรุง
อืม
ลองลูกชิ้น เหงื่อมาแล้วครับเหงื่อเหงื่อเริ่มหยดแล้วครับผม
อืม
อื้อหือ เรื่อง เลยนะครับผม ร้านพี่หนุ่มครับ
ก็ search หากันได้นะครับเจ๊อุดโภชนา ก็อยู่ติดติดบ้านผมนั่นแหละเมื่อกี้ก็ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากบ้านนั่นเนี่ย เจ๊อุดโภชนา
ซิ่งมาเลยบรรยากาศดีๆครับผม
อ่า
พริกกี่มาอีก หยอก
นี่ครับลูกอีสานเขาซัดกินเกลี้ยงแล้วโอ้โห ยอมเลยนะครับพริกยี่สิบเม็ด ผมนี่เม็ดเดียวก็ ควันออกหูแล้วเนี่ย
สองไหม
อืม
รถรถเครื่องใครไปทำมาจากไหน
สำหรับโฟตี้ก็กินนี่นะครับหมูผัดซอสนะครับ อร่อยไหมครับอร่อยครับนี่ครับผัดให้เองนะครับอ่า อันนี้ก็อยู่ที่ร้านเจ๊อุดโภชนานะครับ นี่ครับนี่ครับเจ๊อุดโภชนาครับ เจ้าของร้านครับผม โอ้โหนี่ครับก็นั่งอยู่เฉยๆนะครับก็ไม่ทำอะไรเลยนะครับก็แต่กินน้ำท่อมเฉยเลยเนี่ยไม่รู้เอาอะไรมาเหนื่อย นี่ครับ น้ำท่อมเต็มตู้เลย